สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุภูสุคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวินเทจ Channel พี่น้องเด้อ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ที่ร้านคาร์แคร์วันนี้สิมารีวิวเครื่อง ฉีดน้ำปั้มน้ำล้างรถนะครับลูกค้ามีลูกค้าบางคนเพิ่นอยากเบิ่งนะครับนี่นะครับ เข้าเบิ่งตัวเครื่องก่อนนะครับ ตัวเครื่อง แล้วก็เครื่องไดแล้วก็ตัวปั้นมันนะครับก็ยังบ่ฮู้ว่ามันเป็นยี่ห้อมันหยังก็บ่ฮู้นะครับบ่เก่งภาษาอังกฤษ ก็พอเป็นคนที่ซื้อมาเนาะครับ ตัวหลังนะก็เป็นปั๊มลมนะพี่น้องนะครับสี ฟ้าฟ้านะครับสีฟ้าฟ้า เป็นปั๊มลมแห้งดีครับ แต่ก็สิมาลองมึงปั๊มน้ำมาแห้งบ่แห้งนะพี่น้องเนี่ยมาลองอ่านเบิ่งนะพี่น้องเด้อผู้หูนะครับผมบ่ฮู้ว่าจักบา นะครับแต่ใส่มาแล้วประมาณ 4-5 ปีเลยเด้อนี่4 ปีน่าจะได้อยู่ครับ4 ปีกว่า เนี่ยยังบ่ทันได้ซ่อมหยังสักอย่างเลยอาจสิเสียเล็กๆน้อยๆเช่น ยางว่าวอะไรอย่างเลยครับแต่เครื่องนี้ยังดี บ่เคยชำรุดเสียอย่างไรนะครับสิมาลองปั๊มน้ำ เบิ่งว่าแห้งบ่แห้งนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นหัวฉีดนะครับ หัวฉีดมีอยู่แถมมาน้ำก็สิมีหลาย ระดับน้ำความแห้งของน้ำนะครับว่าเฮาสิเอาน้ำแห้งจากองศานะครับจะมีสีดำสีแดงนี่บักไก่เลยครับบักแห้งเลยนะครับก็สิมีสีเหลืองนะครับแล้วก็สีขาว ครับ แล้วมี หมู่หรือเพื่อนบางคนเพิ่นว่าเป็นหยังถึงบ่เอาหัวปั๊บเอาหัวปั๊บเฮาก็มีนะครับนี่แต่ว่าหัวปั๊บเนี่ยมันสิบ่ค่อยแห้งแล้วก็ บางครั้งเนี่ย เวลารถลุยมาหรือว่ารถลูกค้า มีแต่ขี่ตมติดใต้ท้องไปออฟโรดมากเลยครับถ้าเอาแบบหัวปั๊บได้เนี่ยครับ มันบ่ค่อยแห้งบ่ค่อยติดใจแต่ถ้าเป็นรถแบบคุณหนูหนูแบบรถบ่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่นะครับตัวนี้ได้ใส่ดี นะครับ เอาก็สิบ่ลองมือว่าน้ำมีแห้งปานใดนะครับ นี่นะครับปืนแบบยาว แบบยาวเขาก็มี
เป็นสี
นะครับแบบสั้นก็มีนะครับ นี่แบบสั้นแต่เขาบอ มันแล้วแต่ถนัดของไผของมันนะครับ ว่าไผสิชอบแบบสั้นแบบยาวอันนี้ก็เป็นหัวฉีดสีเขียวที่ผมนิยมใส่ผมว่ามันแห้งดีแล้วก็ไกลดี นะครับปืนก็ ผม เลือกแบบยาวดีกว่าถึงมันสิบ่ใครถนัดใน มุมแบบงอๆมุมแบบเส้นขอบประตูยังสิ มันสิบ่ถนัดนะครับแต่เวลาไต่ทองหรือว่ายิ่งบนหลังคามันถนัดดี ครับก็สิมาลองเปิดน้ำยิ่งน้ำเบิ่งนะครับนี่นะครับก่อนอื่นเราต้องเปิดวาล์วน้ำก่อน นะครับ แล้วก็สวิตช์ไฟนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับอันนี้หัวฉีด แบบที่หนึ่งนะครับต่อไปเขากำลังจะมาเปลี่ยนให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งว่าหัวฉีดแบบ อันที่สองสีแห้งปันไดนะครับเขาต้องมันเข้าสนิมได้พี่น้อง ปลดออกค่อนยากกันเขาบ่มีแนวเคาะ นะครับ ต่อไป สีร่องหัวแดงนะครับพี่น้อง นี่ว่าหัวแดงนี้ แห้งปันไดนะครับหัวแดงมันก็สี องศามันสิบอกว่า รู้สึกว่าจะเป็น0 องศานะครับ ลองเบิ่งตัวแดงเนาะ ลูกเปิดว่าวนั่นพี่น้อง นะครับ กดที่นะครับนี่นะครับ หัว นี่นะครับ ศูนย์นะครับ ไปเลย เป็นราคา ครับอันนี้หัวแดง แต่สิประมาณนี้นะครับ
ถือลังดินลังตีนขาด
ครับ ถึกมือถึงยังไม่ได้เลยครับเมื่อว่าแต่หัวแดงถึกมือนะครับหัวสีเขียวถูกก็ไม่ได้ครับ นี่อันถึงมือก็สิเป็นอย่างสีเลยครับมือขาดหนังขาดหนังถลอกปอกเปิกการล้างรถเขาก็ต้องระวังสีรถลูกค้ากับสีถลอกกันถ้าเอาเขาใกล้นะครับอันนี้เหมาะสำหรับ รถแบบลุยโคลนมากที่ตมติดหลายๆเปื้อนๆเส้นกระบะรถตั้งเสียครับ ต้องใช้ตัวนี้ ต่อไปก็มาเป็นหัวหนึ่งหัวนี้ก็ใส่ดีด้วยกันนะครับ
สีเหลือง
สีเหลืองแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็น60 องศาถ้าผมเดานะครับ นี่ครับเอากระสิมาลองเบิ้งนะครับว่ามันสีดีปานใดอันนี้จึงเป็นฝอยๆน้อยนะครับ มานี่ ครับ ประมาณนี้กับหัวสี ต่อไปก็จะเป็นหัวสี
ขาว
ขาวนะครับ อันนี้เขียนที่นี่บอกว่า40 องศา หัวสีขาวนะครับหมายถึงว่าความกลาง ของน้ำนะครับมันแตกไปจากกี่องศา ลองเบิ่งสู้หัวสู้หัวสู้หัวเลยนะครับว่าอันไหนดีบ่ดี เพื่อ มีลูกค้าหรือว่าคนสนใจคนอยากสนใจซื้อนะครับ ซื้อปั๊มฉีดน้ำล้างรถตั้งแต่ครับเปิดค่าแค่ไม้แบบนี้ครับลองดูตัวนี้ครับ ประมาณนี้ครับ องศาสิกว้างนะครับล้างรถเร็วๆการองศาแคบองศาไม่แคบมันก็จะล้างรถได้จ้อมกว่าหรือว่า
แคบ
แคบนะครับลูกค้าบางคนก็อยากให้มารีวิวเบิ่ง อันนี้มันออกง่ายๆเปลี่ยนออกง่าย แต่ก่อนเคาะนะครับมันเขาสีความแรงดันมันโดนแล้วเนาะ อันนี้ก็ใส่มา 3-4 ปีแล้วครับ มาเบิ่งอันสุดท้ายนะครับสีดำ องศาบ่บอกเลยพี่น้อง นี่ ผมก็ว่าหู้บอกไงเลยเด้อนี่ ลองเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้บ่ค่อยได้ใส่เลย แต่ได้ซื้อมาจำอะไรเลยว่าเป็นแบบไหนนะครับ ลองเบิ่ง ตัวนี้นะ
โอ้
ตัวนี้ก็เป็นแบบนี้ ตู้บอกง่ายเลยตัวนี้ครับผมมีอย่างออกมาเลยพี่น้อง ตัวนี้นะครับพี่น้องเด้อ ตู้บอกง่ายเลยพี่น้องผมมีอย่างออกมาเลย สีดำเนี่ย เราบ่ใส่กันเลย
สีดำแบบเอาค่อยๆเบาๆ
สีดำค่อยๆเบาๆนะ ล็อกพี่น้อง โอ้ยเฮ็ดยังได้จังซี่ครับพี่น้อง เนี่ย ประมาณนี้ครับสีดำ สอบรูปนี้ สีดำ ไม่ใครจะใส่เลยสีดำเลยถ้าอยู่ใส่ก็คือมีอยู่สีเขียวเนาะ สีแดงก็ใส่กับมันเปื้อน สีเหลืองนี่ก็ดี นะครับใส่จนพังไปเลย แต่บางสีบ่ค่อยแห้งนะครับเวลาขี้ตมติด แต่ผมขอใส่นี่สีเขียว ใส่เป็น หัวจน พังบ้านเลยแล้วน้อยเดียวครับนี่เพราะว่ามันใส่ดีสีเขียวเนี่ยมันแห้งระดับ พอดีพอดี บ่อ่อนเกินไปบ่แห้งเกินไปนะครับเนี่ยเวลารถกระบะที่มันเปื้อนๆขอตัวนี้นะครับมันออกดีเวลาเขาขึ้นสีบนกระบะหรือว่า ใต้ท้องรถเลยครับ นี่ เราสีมาลองอีกรอบนึงนะครับว่าตัวนี้ดีสันใด ผมเลือกตัวสีเขียวครับ แห้ง แต่สีไปลองอีกตัวนึงนะครับ นี่ มันแม่นถูกๆนะครับพี่น้อง นะครับ ลุงป้าเอาอาหรือว่าน้องนุ่งก็ดี ตัวนี้นะครับ 1,400 1,500ผมหูคำว่าต้มขายผมก่อนถึงเงินอาจสิ700 800แต่ผมซื้อมาราคานี้นะครับ มันปรับหัวได้ไปสิไปลองให้เบิ่งว่า ผมเป็นอย่างผมบ่เลือกใช้ตัวนี้ แต่ว่ามัน ขันมันมีพวกนี้ก็ใส่ได้อยู่ครับเช่นรถแบบรถคุณหนูอะครับรถมันตะกี้ฝุ่นบ่เลือกว่ารถที่บ่ ลุยโคตรลุยอย่างขี้ตมนั่นหลายนะครับมาเบิ่งนะครับพี่น้องเปลี่ยนหัวให้เบิ่ง ก่อนอื่นก็มันเข้าบ่มีครีมเนาะก็ มีไขควง ตัวนี้ครับ นี่ หัวสั่นนะครับนี่ ลองเบิ่งนะครับหัวสั่นปรับระดับได้เขาสิเอาแห้งเอาค่อยสิเอาไกลเอาใกล้ มันก็ดีดีอย่างแต่ว่ามันก็เสียอย่างที่ว่ามัน แล้วแต่คนใส่นะครับเนาะ นี่ ครับลองเบิ่งนะครับนี่นะครับ กลางใส่ยากแล้ว ครับ ธรรมดามันก็ แห้งกว่านี้เลยแต่ว่านี่เราไปแห้ง
นำ
นะครับมันบ่แห้งนะครับครับ เป็นตาแค่ น้อยเดียว ครับประมาณนี้ครับบ่แห้ง ขอแนะนำให้ใส่ตัวนี้ ครับ นั่นนะกลับมาใส่ตัวเก่าเก่ามาไปแห้ง ธรรมดาแห้งกว่านี้ ธรรมดามันแห้งกว่านี้นะครับแต่ว่า อาจจะเป็นเพราะ หัวมันซื้อมาแต่หนุนแล้ว มาสู่ตัวนี้ ที่ใส่อยู่ปัจจุบันคือตัวนี้ครับ แห้งดีสะใจดี ครับ ลองตัวนี้นะครับผมจะล้างลองเบิ่งนะครับว่าจะแห้งปันใดดีปันใดนะครับ ครับกับประมาณนี้เนาะครับเนาะ กลับมาลองรีวิวให้เบิ่งแล้วนะครับปั้มฉีดน้ำล้างรถนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก่อนเรามาเบิ่ง ตอนล้างอีกทีหนึ่งแต่พวกน้ำยาต่างๆเนี่ยนะครับมืออื่นหรือว่ามือหน้าเดี๋ยวผมสิมารีวิวให้เบิ่งว่าน้ำยาตัวใดดีตัวใดเป็นยังไงเงาซ้ำใดตัวใด ล้างรถสีดำหรือว่าเคลือบรถสีดำแล้วมันเงาดำคลิปเงาแบบตาแตกเลยจริงๆนะครับ ผมสีมารีวิวให้ท่านผู้ชมหรือว่าผู้ที่สนใจเบิ่งอีกทีนึงนะครับแต่สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงส่ำนี้นะครับยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้วินเทจให้ผมแน่นะครับ ที่ลืมอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นำนะครับ เพื่อบ่พลาดการติดตามในคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ